เราอยู่นิ่งบนจุดสังเกตที่เคลื่อนไหว เราจึงได้เห็นสิ่งอื่นเคลื่อนไหวไปหมด แต่ดวงจันทร์นั้นใหญ่เกินไป ไม่ว่าสังเกตอยู่ที่ไหนเราก็ได้เห็น ไม่ว่าจุดที่เรายืนจะเคลื่อนด้วยความเร็วเท่าไหร่ เราก็ไม่อาจพ้นจากภาพของดวงจันทร์ได้
คุณค่าของสิ่งต่างๆ ขึ้นอยู่กับการตีความของแต่ละคน คือเนื้อหาสำคัญในตู้นอนชั้นหนึ่ง หนึ่งในเรื่องสั้น สิบสาม เรื่องที่รวบรวมไว้ในหญิงสาวและเรื่องราวอื่น การใช้วรรณศิลป์ที่คมคายเสียดสีสังคม สะท้อนความว่างเปล่าของมนุษย์ ถ่ายทอดผ่านเรื่องสั้นแนวเหนือจริง นอกจากจะทำให้หนังสือเล่มนี้คว้ารางวัลชมเชยจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยังส่งให้กล้าสมุททวนิชนักเขียนรุ่นใหม่ ได้เข้าชิงซีไรต์เป็นครั้งแรกในปีนี้ หลังสั่งสมประสบการณ์เขียนมากว่า สิบ ปี และเป็นที่รู้จักในนามปากกาบุญชิตฟักมี
ปัญหาของสังคมไทยช่วงหลังมันเกิดจากการมองอะไรที่มันเกิน มันเกินเลยจากจากข้อเท็จจริงไปอะครับ เหมือนกับว่า เหมือนกับเสาอะถ้าเห็นเป็นรูปผู้หญิงก็พอ ก็คือว่าอ๋อมันเป็นลายน้ำหรือลายปูนใช่ไหมแต่ว่าความที่แบบว่าสังคมไทยเรา มีการให้ค่ามีการไปสถาปนาความศักดิ์สิทธิ์ ในในทุกเรื่องอะนะฮะมันก็เลยทำให้แบบเกิดเป็นแบบว่าสภาพของการที่เป็นเหมือนกับไปสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจากมองเกินเลยไปจากความจริง คือถ้าเรามองว่ามันมันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นแค่รูปรูปปูนที่ปรากฏมันก็จบแล้ว
ความเคลือบแคลงความกลัวอะไรที่เรามีกันอยู่ในทุกวันนี้มันก็ถูก สอดแทรกไว้ในเรื่องสั้นของกล้านะครับและโดยภาษาของเขาเองเนี่ยผมว่าภาษาของกล้า อ่านง่ายไม่ได้สวิงสวายไม่แล้วไม่ได้ใช้คำอะไรหรูหราฟุ่มเฟือยครับ
หนังสือรวมเรื่องสั้น หก เล่มที่ได้เข้าชิงซีไรต์ในปีนี้นะคะ เรียกได้ว่าสูสีมากทีเดียวค่ะ เพราะนอกจากเรื่องหญิงสาวแล้ว อีก ห้า เล่มที่เหลือก็เป็นผลงานของนักเขียนมือรางวัลชื่อดังมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจเด็จกำจรเดช แชมป์เก่ารางวัลเรื่องสั้นซีไรต์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ส่งผลงานเรื่องมะละกาไม่มีทะเลเข้าชิงรางวัลในคราวนี้ด้วยค่ะ มะละกาไม่มีทะเล คือหนังสือรวมเรื่องสั้นอันดับที่สองของจเด็จกำจรเดช ต่อจากแดดเช้าร้อนเกินกว่าจะนั่งจิบกาแฟ โดยทดลองเล่นกับมิติในอดีตและอนาคต ผ่านสิบเรื่องสั้นแนววิทยาศาสตร์ สะท้อนสังคมไทยในทศวรรษ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่วนจำลองฝั่งชลจิต เจ้าของฉายาลองเรื่องสั้น ก็ได้ส่งเรื่องผมเล่า เข้าชิงซีไรต์ในรอบสุดท้ายเป็นปีที่สี่โดยนักเขียนชาวนครศรีธรรมราชที่คร่ำหวอดในวงการเขียนมากว่า สามสิบ ปีผู้นี้ ได้ผสานเรื่องจริงใกล้ตัวเข้ากับเรื่องแต่ง และแฝงอารมณ์ขันได้อย่างลงตัว หลังคว้าซีไรต์จากนวนิยายเรื่องลับแลแก่งคอยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปีนี้อุทิศเหมมูลได้เข้าชิงซีไรต์อีกครั้งจากรวมเรื่องสั้นเล่มที่สาม สามานสามัญ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวรอบตัวได้อย่างมีชั้นเชิงผ่านเรื่องสั้นทั้งหมด แปด เรื่อง สาครพูนสุขก็เป็นอีกคนที่ได้ลุ้นซีไรต์ติดต่อกันเป็นปีที่สอง โดยคราวนี้ได้ส่งเรื่องสั้น แปด เรื่องในเสือกินคนเข้าชิง ตีแผ่ขนบธรรมเนียมประเพณี รวมถึงความเหลื่อมล้ำทางสังคมผ่านวาทศิลป์ได้อย่างลึกซึ้ง อสรพิษและเรื่องอื่นๆ คือผลงานรวมเรื่องสั้นเล่มล่าสุดของศิลปินศิลปาธร แดนอรัญแสงทอง ที่ใช้เวลากลั่นกรองถึง สามสิบสาม ปี เพื่อถ่ายทอดการปะทะกันในจิตใจมนุษย์ แต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงหลักเกณฑ์การคัดเลือกที่บางเรื่องเคยถูกตีพิมพ์มาเกินกว่า สาม ปีตามที่กติกากำหนด
คือหลักที่เราจะใช้เนี่ยก็มีอยู่แค่สามอย่างนะคะ คือหนึ่งเรื่องนั้นจะต้องมีเรื่อง เอ่อหนังสือเล่มนั้นจะต้องมีแนวคิดที่แปลกใหม่สร้างสรรค์น่าสนใจ อันที่สองคือจะต้องมีวรรณศิลป์ และสุดท้ายคือมีความมีความแปลกใหม่สร้างสรรค์อยู่ในนั้น เกณฑ์ข้อหนึ่งนะคะของซีไรต์เนี่ยก็คือว่าต้องเป็นเรื่องต้องเป็นรวมเรื่องสั้นที่ไม่เคยตีพิมพ์มาก่อน ทีนี้เราเอ่อกรรมการก็คุยกันเรื่องนี้นะคะไม่ใช่ไม่คิดก็เลยคิดว่าก็ในเมื่อเขาใช้คำว่ารวมเรื่องสั้น เพราะฉะนั้นในเมื่ออสรพิษเนี่ยพิมพ์เล่มเรื่องเรื่องเดียวมาก่อนเราก็ถือว่ามันไม่ใช่รวมเรื่องสั้น
การประกวดรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือซีไรต์จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สามสิบหก และเป็นครั้งที่ สิบสอง ของการประกวดเรื่องสั้น แต่กระแสซีไรต์กลับซบเซาในช่วงหลัง เพราะเรื่องที่ชนะเลิศส่วนหนึ่งเข้าถึงได้ยาก หากรวมเรื่องสั้นที่ได้รับเลือกในปีนี้ประสบความสำเร็จ ก็อาจช่วยกระตุ้นให้ผู้คนหันมาสนใจวงการน้ำหมึกไทยมากขึ้น แก้วตาเกตบึงการ Voice ที วี รายงาน